ธรรมชาติของจิตครูกำลังมาสอนคุณเรื่องจิต ให้จิตของคุณน่ะดูดอะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ถ้าวันนี้คุณไม่เรียนรู้เรื่องจิตของคุณก่อนคุณจะไปดูดอะไรได้ยังไงมันเหมือนเพ้อฝัน อุ้ยเงินงอกอุ้ยเงินในอากาศอุ้ย ขายออนไลน์ได้ทุกวันมันไม่ได้ทุกคนถ้าเมื่อไหร่ที่จิตคุณขัดแย้งจิตมันปฏิเสธแรงกว่าคุณอีกนะคุณเคยเห็นไหมแรงอาฆาตแรงอะไรพวกนี้มาจากจิตหมดเลยเราไปสั่งสอนจิตเองเลยว่านี่นะมันทำให้บ้านกูเป็นแบบนี้นะมันทำให้กูเป็นนี่นะมันทำให้กูแบบนี้แบบนี้จิตแค้นค่ะทุกคนจิตมันถูกสั่งถูกสอนไว้ตลอดเวลามันแค้น พอจะมาให้อภัยยากมาก ต้องฝึกมันจึงต้องมีสถาบันฝึกจิต จิตของเรายังต้องไปฝึก เลยคุณคิดดูนะคะครูจะบอกคุณเลยเวลาทองของคุณมีแค่2เวลาเท่านั้นทุกคนเป็นเวลานาทีทองของคุณเลยบางคนใช้เวลาแค่เดือนเดียวบางคนใช้เวลาเป็นปีนะคะถึงจะดูดได้แต่บางคนใช้เวลาเดือนเดียวแต่เข้มข้นดูดได้เลยทุกคนเพราะว่าถูกฝึกอย่างอื่นมาแล้วเหลือแค่เวลาที่มันชัดเจนกับดวงจิต เวลาที่มันจูนและมันชัดเจนกับจิตที่สุดคือเวลาก่อนนอนกับตอนตื่นจำเอาไว้ก่อนคุณจะหลับนะคะเป็นจิตที่บริสุทธิ์เป็นจิตที่กำลังเคลิ้มหลับหรือจิตที่กำลังจะพักผ่อนนะคะเขาเรียกว่าจิตนั้นนะเป็นจิตที่ถูกวางแล้วมันจะไม่อยากคิดเรื่องคนนั้นไม่อยากนินทาคนนี้มันจะเป็นจิตที่อยากนอนนะง่วงคือจิตอยากนอนแบบนี้ค่ะเป็นจิตที่เชื่อฟังอ่อนแอ ไม่ดื้อไม่เกเรตอนจะนอนนะคะ ตอนนั้นแหละฉวยโอกาสเลยทุกคนนาทีทองนั่นคือนาทีทองของคุณ คุณคะไม่ต้องดูใครไกลไม่ต้องดูครูบาอาจารย์ระดับโลกระดับประเทศอะดูครูเนี่ยค่ะง่ายสุดเลยนะคะเพราะครูทำเลยค่ะ อะไรที่เขาบอกครูทำหมดเลยแล้วทำต่อเนื่องไม่มีวันไหนไม่ทำ ดูนะหนังหน้านี่ไม่ได้แบบทำอะไรเลยไม่ได้ใส่ของปลอมเป็นหนังหน้าจริงๆที่ไม่เคยไปทำอะไรสักอย่างเลย แต่ลองไปเปรียบเทียบเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วคนละเรื่องเลยทุกคน คือนี่คือสวยแล้วนะคะนี่ก็สวยแล้วนะคะหนังตาไม่ตกเห็นไหมคะปากก็เหลือร่องน้ำหมักหน่อยๆเห็นไหมทุกคน เพราะครูสั่งจิต ว่าครูสวยและรวยมาก ครูมีสมองอัจฉริยะสติปัญญาเป็นเลิศสมองพันล้านหมื่นล้านครูเป็นที่รักของมนุษย์เทวดาและอมนุษย์ทั้งหลายผู้คนทั่วโลกหลั่งไหลมาซื้อมากินมาใช้มาขายสินค้าแบรนด์นพเก้าสินค้าแบรนด์นพเก้าโด่งดังมีชื่อเสียงในทางที่ดีผู้คนหลงรักชื่นชอบชื่นชมมีคนที่มีศีลมีธรรมเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้าโอ้โห คุณคะ เวลาครูพูดนะจิตครูนี่มันชอบอ่ะ มันชอบอ่ะมันเห็นภาพ มีคนมาสนับสนุนมีแบบโอ้โหใครกินใช้สินค้าเห็นผล ใครซื้อก็ มาซื้อซ้ำใครขายก็รวยมั่งมีโอ้ยใครกินก็สุขภาพดีมีความสุขนี่คือสิ่งที่ครูแฮกจิตครูก่อนนอนทุกวัน มันเกี่ยวอะไรกับการดูดได้คะครู โคตรจะเกี่ยวข้องเลย เมื่อไหร่ที่คุณซ้อมให้จิตคุณนะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณบอกเขาทุกวัน ก็เหมือนครูสอนลูกศิษย์ คุณบอกแบบนี้จิตคุณทุกวัน จิตคุณจะไม่เกเร จิตคุณมันจะเชื่อฟัง พอจิตคุณมันเชื่อฟัง จิตนี่มันอยู่เหนือระเบิดปรมาณูลูกใหญ่เลยนะ เพราะว่าจิตมันสั่งให้กายไปฆ่าคนได้ จิตมันสั่งให้เราพูดเพื่อให้คนเจ็บปวดถึงกระดูกได้ จิตมันสั่งให้คนทะเลาะกันได้ค่ะทุกคน จิตนี่ คุณคะ ถ้าคุณไม่ตะล่อมจิต ถ้าคุณไม่คุยกับจิต ตอนที่จิตอ่อนแอที่สุด คุณจะไม่มี ทำอะไรไม่ได้ละ นะคะ นี่คือสุดของสุดนะที่ครูมาบอกคุณวันนี้ เวลาจะนอน คุณต้องสั่งจิตเลยนะว่าคุณสวยมาก คุณต้องเริ่มจากสิ่งที่คุณอยากก่อน ฉันจะดูดเงินได้100,000อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง จิตยังเพิ่งจะถูกฝึกนะคะ แต่ทุกวันนี้คุณไม่ต้องห่วงค่ะ อีฉันนะคะ นอนปุ๊บใช่ไหมคะ ฉันก็พูดเหมือนที่ฉันพูดให้คุณฟังเมื่อกี้อะนะคะ โอ้ย เงินเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่าเงิน8หลัก จะมาภายในเร็วๆนี้ ฉันได้แล้วเงิน8หลักเรียบร้อยแล้วกรี๊ดอย่างเงี้ยค่ะ คุณดูนะ จิตคุณไม่เกเรแล้ว แล้วคุณสั่งจิตแบบเนี้ย ความรู้สึก สิ่งที่เราทำมันไม่ขัดแย้งเลย จิตก็เชื่อ โอ้โห support จับมือกัน โอ้ yes yes แบบเนี้ยค่ะ คือไม่อยากพูดให้มันดูเวอร์นะ แต่มันคือเรื่องจริงอ่ะ คุณ ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ